วัดระดับน้ำอยู่นะ เดี๋ยวเอาตลับเมตรไปวัด ว่าน้ำลึกเท่าไหร่ นี่ฮะคัน รอบเนี่ยที่ทำรอบฝนเพราะว่า ต้องการให้ 3-4 เดือนเนี่ยให้ฝนชะให้มันแน่น ให้ดินมันแน่นนะ พอ เก็บเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จ เดือนธันวา พอ มันแห้งเสร็จแล้ว มันแห้งนี้นะเดือนมกรา ต้นเดือนมกราก็จะจ้างแมคโครมา ขุดบ่อ ครึ่งวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลาง10 เมตรก็ เส้นผ่า แต่รัศมี10 เมตร ไม่ใช่เส้นผ่าศูนย์กลาง มันก็จะได้ เส้นผ่าศูนย์กลาง20 เมตร ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเอาดินไปถม แล้วสร้างบ้านเล็กๆเอาไว้พักผ่อนฮะ เวลาลูกมาอะไรเงี้ยเพื่อนฝูงมา ผมมีแบบแล้ว อาจจะสร้างเป็นกระท่อมแบบไวกิ้งที่ อยู่ในคลิป ใช้ซุง ขนาด วาง 2-3 ชั้น สี่ข้าง แล้วก็ พื้นหน้าเทปูน ก็ทำไม้ สักสวนป่าเป็นต้น ทำอย่างเงี้ยเป็นสามเหลี่ยมนะ เป็นแถว ไม่ต้องมีโครงสร้างอะไรฮะอันนี้ก็เป็นหลังคาแต่ว่าพอสร้างให้มันใหญ่ๆ ข้างในมันก็จะเหลือเฟือเอง ซึ่งคิดว่าแข็งแรงฮะ ไอ้ไวกิ้งเขาใช้เปลือกไม้สนทำหลังคา แต่เราไม่ เราใช้แผ่นเมทัลชีท สั่งแผ่นเมทัลชีทยาวหัวจรดท้ายเลย ไม่ต้องมีรอยต่อ มันก็ ช่องแสงก็ใช้แผ่น ไฟเบอร์ที่มันเป็นใสๆอะ มามุงด้านทิศตะวันออก กับ ทิศตะวันตก ก็จะมีแสงเข้า ก็ลงตัวตรงนี้แหละตอนแรกก็จะสร้างกระท่อมแบบไทยที่ใช้ไม้ไผ่ซึ่ง ไม้ไผ่มันไม่ทนฮะ อย่างรั้วไม้ไผ่เนี่ย ไม่กี่เดือนนะมอดมันจะกิน อันนี้ผ่านมาปีหนึ่งอะ เวลาไปเท้าแรงๆมันจะหักเลยนะ มอด เดี๋ยวจะไปสำรวจด้านโน้นฮะ ไปสำรวจของด้านตะวันตก อันนี้ เอามุมสูงเลยนะ นี่ขาตั้งฮะ พวกยูทูบเบอร์ที่ อันนี้บ้านอะไร บ้านชายทุ่งอยู่ด้านโน้นนะ อยู่ด้านโน้นที่ไฟดวงสุดท้ายนะ ห่างไปถ้าตรงเนี่ย ประมาณ ไม่ถึงกิโลครึ่ง บ้านพ่อไก่อยู่ตรงนี้ ตรงไฟแวบๆมาน่ะโรงพัก สถานีตำรวจ จากสถานีตำรวจไปบ้านพ่อไก่ ประมาณ400 เมตรนั่นเอง ไฟแวบๆ ที่ว่าการอำเภอตรงเสานะฮะเสาอากาศ ด้านนั้น ห่างจาก ไอ้ โรงนาไป ประมาณ600 เมตรเอง ตรงรั้วขาวๆนั่นแหละ นี่เลย ร้านกาแฟล้างไป นั่นแหละบ้านญาติผมหมดเลย สี่หลัง ไอ้รั้วสังกะสีนั่นน่ะเป็นพี่สาวคนโต ไอ้ ตอนผมเป็นเด็ก อยู่เชียงม่วน พี่ชื่นเป็นพี่เลี้ยงผมฮะ เลี้ยงผมตอนผมอายุ 2-3 ขวบอะไรเงี้ยวันหลังจะเอารูปให้ดู ตอนนี้ก็อยู่เชียงม่วนฮะ เขาแต่งงานกับอาจารย์ สามีกับลูกเสียหมดแล้วไม่ยอมกลับมาอยู่บ้าน พี่ชื่น หลังคาแดงๆหลังร้านกาแฟพี่สม ตรงกลาง เป็นน้องคนสุดท้องชื่อมาลิ สามคนนี่เคยอยู่บ้านผมหมดเลยฮะ แต่อยู่คนละวาระ พี่สมเสียไปแล้ว เคยอยู่เป็นพี่เลี้ยงผมเป็น ผู้ช่วยแม่ผมฮะ ครอบครัวนี้ เคยทำนาให้บ้านผมมา ต่อเนื่องเกิน30 ปีฮะ พอผมกลับมาผมก็มาสังเกตการ มาอยู่มาแทบทุกวันนะ เป็นปีแล้วผมก็รู้ทางน้ำรู้วิถีชีวิตชาวบ้าน รู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาไม่ชอบอะไร แต่เขาอาจจะไม่เข้าใจเรื่อง การทำเกษตรสมัยใหม่ แบบที่เราค้นคว้านะชาวบ้านเขารู้แต่เขาไม่เข้าใจลึกซึ้งนะฮะ ผมจะทำ จุดประสงค์ที่สำคัญนี่คือผมอยากจะควบคุมน้ำ ผมจะทำนา3 ครั้งต่อปี โดยใช้วิธีฉีดน้ำ ใช้วิธีฉีดน้ำแล้วก็ใช้น้ำน้อย จุดประสงค์คืออยากจะทำนา3 ครั้งต่อปี บางช่วงอาจจะใช้ข้าวที่อายุสั้น เช่นข้าวกข43เป็นข้าวเจ้าอายุ90 วันนะ3 เดือนหนึ่ง อันนี้คือลานที่ผมเว้นที่ไว้เพื่อให้รถ แทรกเตอร์รถเกี่ยวข้าวผ่านได้ กว้าง 5.2 5 เมตร 30 5 เมตร 5 เมตร 25 ยาว 10 เมตรครึ่ง นี่ไป ซึ่งจะทำ ผมจะเจาะน้ำบาดาลตรงนี้ แล้วก็ทำเป็น ระบบโซลาร์เซลล์สูบน้ำลงไป อันนี้น้ำที่ปล่อยมันคือ ตั้งแต่ หัวค่ำ แช่ไว้ก่อน อย่าให้มันเข้าเต็มที่แล้ว แช่ให้เศษหญ้ามันเน่า มาดูคลองด้านตะวันตกจริงๆมัน ตลิ่งมันพังเยอะแต่ไม่เป็นไร ดินมันนิ่มฮะ เดี๋ยวพอเสร็จนาปีแล้วผมจะจ้างรถแทรกเตอร์มา ทำ สระน้ำครึ่งวงกลมตรงนั้นฮะ วงกลมรัศมี 10 เมตร ข้างหน้าเป็น ครึ่งข้างหน้าเป็นน้ำครึ่งข้างหลัง เป็นดินฮะเอาดินมาถม จะสร้างบ้านตรงนั้นฮะ หน้าร้านกาแฟนะ อันนี้น้ำมันซ้อ <laughs> ตรงนี้ดินมันนิ่ม ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอ ตอนขุดสระก็ซ่อม ตอนที่ดินมันแน่นแล้ว ซ่อมขอบนอกให้สวยด้วย ตอนนี้คือ คันที่ผมทำเมื่อวานนี้ ตอนหัวค่ำตอนฝนตก เอาสังกะสีมากันไม่ให้ดินมันพัง <laughs> ตอนนี้น้ำมันเท่ากันหมดแล้ว นอกคลองกับในคลองเท่ากัน ไม่มีผล เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวตอนที่รถมาปั่นนาผมจะให้เขา ไล่ดินมาปิด เอาดิน มาทำคัน ปิดตรงนี้เลย ใส่ท่ออาจจะใส่ท่อตรงนี้ ปิดเปิดได้ ตอนนี้จริงๆมันก็ปั่นนาได้แล้วแต่ผมยังไม่ปั่น รอให้มันแช่ดิน ให้เศษหญ้ามันเน่าฮะ ดวงอาทิตย์จะขึ้นด้านโน้นฮะ ถ้าเป็นหน้าแล้งขึ้นด้านนี้ ขึ้นตรง ยอดดอยตรงปลายไม้ฟ้านะ ร้านตรงนี้จะทำกระท่อมก็ได้ ชาวบ้านเขาตอนแรกเขาก็นึกว่าผมจะปิด เขาเข้าใจผิด พอผมเว้นที่ไว้เขาก็ดีใจกัน ตอนขุดเขาก็มาดูกันหลายคน คือผมอยู่ในพื้นที่ผมรู้ดี ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะถ้าเราไม่ทำ ลานที่สะพานนะ ชาวบ้านเขาก็จะต่อ เขาไม่ว่าเราหรอก แต่เขาจะคิด เขาจะพูดกันเรา ปิดกั้น คือผมทำไว้ให้เรียบร้อย ไม่มีปัญหา ฮะ พื้นที่ กว้าง5 เมตร 25 เซนยาว 10 เมตรครึ่ง 10.5 เมตร จะเป็นสะพานให้รถ แทรกเตอร์รถเกี่ยวข้าวรถอีแต๊กอีแตนชาวบ้านผ่านได้ฮะ จะได้ไม่มีปัญหา ผมจะขุด ตรงนั้นฮะขุดเป็น รัศมีเป็นวงกลม รัศมี10 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง20 เมตร ครึ่งข้างหน้าเป็นน้ำ ลึกลงมา ครึ่งข้างหลัง เป็นดินเป็นเนินสูงขึ้นไป ถึงรั้วร้านกาแฟนั่น จะสร้างกระท่อมแบบไวกิ้ง เป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยที่ผม เดี๋ยวจะให้ดูในคลิป ไปโพสต์ไปแล้ว เรื่องที่ตอนแรกที่ว่าจะทำแบบไป บ้านปูน ตอนแรกนะ หรือบ้านไม้ แผ่นแต่ ดูแล้ว สถานที่ตรงนี้น่าจะเป็น ล็อกโฮมใช้ไม้เป็นท่อน สามเหลี่ยม ทำแบบไวกิ้งสมัยก่อนนะ นี่เขาใช้ไม้สนแต่บ้านเรา ใช้ไม้สักสวนป่ามีเยอะแยะฮะ ผมเคย ค้าขายไม้สักสวนป่าขนไปเกาะพะงัน เมื่อ20 ปีก่อนนะ แล้วไปสำรวจ สวนป่า เขตอำเภอปงเชียงม่วนเชียงคำไปถึง เชียงใหม่ก็ไปฮะ จังหวัดน่าน ไปดูหมดแล้ว แต่ก่อนนี่ยุ่งยากมากเลย ต้องขอค้อนตีตา ต้อง จดว่าแต่ละท่อนขนาดเท่าไหร่เสียภาษี เดี๋ยวนี้ไม้สักสวนป่าที่อยู่ในเขต ที่ดิน ที่มีโฉนดตัดเสรีเลย ตัดเสรีไม่ยุ่งยากกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ย รัฐบาลสมัยก่อนนะ ให้ปลูกส่งเสริมให้ปลูก แต่ไม่ให้ตัด แบบเสรี ไม่ให้ขายแบบเสรีซึ่งมัน แย่มากผมเคย ทำธุรกิจนี้ รัฐบาลยุคนั้นไม่ส่งเสริมเป็นรัฐบาลยุค ผู้ว่า CEO ผู้ว่า CEO พะเยา กว่าจะได้ใบอนุญาตแต่ละสวน ได้ใบขนส่งกว่าจะเสียภาษีหมด เงินเบี้ยบ้ายรายทางเยอะมาก ไม่เป็นการส่งเสริม เจ้าหน้าที่จ้องแต่จะจับผิด แต่เราต้องการทำแบบถูกต้อง ซึ่งมันตลก ขึ้นสลากเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองไม่กี่ปีปีที่แล้วเนี่ย เนี่ยจะต้องซ่อม ตอนหน้าแล้ง ไม่เป็นไรขอให้มันมีกั้นได้ผลใดได้ ขอให้ดินที่เหลือนี่มันแน่น ใช้ได้ ถ้าเราไปทำหน้าแล้งดินมันก็จะไม่แน่นฮะ ถ้าทำหน้าฝนนี่แหละ พอดินแน่นแล้ว อย่างผมขุดคันนาเนี่ย เมื่อวานเย็นเนี่ยเอาจอบตับไป ดินมันแน่นปักเลย ไม่ใช่ขุดง่ายๆฮะ เพราะมันผ่านมานานผ่านมาหลายฝน อันนี้เป็นแปลง ทดลองปลูกหญ้าหวาน เดี๋ยวพอทำนาปีที่อื่นเสร็จแล้ว พอฝนตกเยอะๆผมจะย้ายต้นเนี่ยตอนนี้ปล่อยน้ำเข้าเมื่อวานเนี่ย ให้มันขุดง่ายๆแล้วก็จะย้ายมาปลูกขอบนะฮะ มันเยอะนะต้องทำวันละ10 ต้นเลย ก็ค่อยทำพอย้ายเสร็จแล้วก็ เอาแทรกเตอร์ไถ ทำนา แต่ต้องย้ายแบบนี้ฮะย้ายมาปลูกแบบนี้อันนี้ มันขวางทางรถแบ็คโฮ4 ต้นนะ4 กอเนี่ย ผมทดลองว่ะ ตอนนั้นฝนยังไม่ตกมันก็แห้งๆหน่อยตอนนี้มันฟื้นตัวแล้ว แล้วปลูกแบบนี้ไปขอบด้านในตลอดเลย ตรงนั้นเป็นตะไคร้ฮะ จะขุด กอนั้นออกมา ที่อยู่ในแปลงทดลองนะ ต้องค่อยๆทำต้องให้ดินนิ่มๆให้ดินเนี้ย มันนิ่มกว่านี้หน่อยแล้วก็ดินข้างในเนี่ย ปล่อยน้ำไปแล้วนิ่มพอเราเอาเสียมเจาะแป๊บเดียวมันก็ออก ก่อนหน้านี้จะเจาะยาก ปลูกไปสุดนู่นเลยพอหมดหน้าฝนแล้วมันก็จะเป็นแบบขอบสระ มันก็จะเป็น แนวสวย และด้านนอกนี่ก็อาจจะปลูก อย่างอื่นที่มันไม่สูงอ่ะ เราต้องคำนึงถึงนาข้างเคียงเลยนะ ปลูกพืชคุมนะ ผมยังนึกไม่ออก ขอบตามขอบนี่อาจจะปลูกหญ้าหวานอิสราเอลแบบขอบบ่อปลา ตามขอบนี่นะ สดเลย ต่อไปซื้อปลามาปล่อย เนี่ยปล่อยน้ำเนี่ย คันนี่คันคูเนี่ยคลองกับคันทำเมื่อวันที่9 มิถุนา ประมาณ20 วันมานี้เองครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ขอบบ่อปลาว่า สภาพ ของ หญ้าหวานอิสราเอลเวลามันขึ้นเต็มที่แล้วมันจะ ช่วยยึด แล้วมันจะสวยเลย และเอามาทำอาหารปลาได้ด้วยนะ อาหารปลาอาหารไก่ โปรตีน 20-22% น้ำมาเยอะเลย จะเป็นขอบเลย เดี๋ยวไปดูนะ นี่ฮะ พอหมดนาปีขอบ ที่ผมว่าเมื่อกี้ ผมจะขุดเอา นี่ฮะ หญ้าหวานอิสราเอลเป็นกอเนี่ย ซื้อมา540 ท่อนปลูกไปประมาณ บางหลุมก็2 ท่อน เกิน300 กอฮะ แล้วปลูกตามแนว คันคลอง มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มันก็จะเป็นแบบขอบบ่อตอนนี้ปลาไม่ต้องให้อาหาร มันกินหญ้ากินเอาผักบุ้งมาให้ที2 กระสอบผักบุ้งมันก็งอก มันก็ขึ้นเอง นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย ตามขอบสระ ขอบรอบคันนาที่ผมขุดคลองใหม่ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ มันจะหญ้าขึ้นแบบนี้เวลาย้ายหญ้าแล้วนะ รอปลูกข้าวส่วนที่น้ำขังนี่ให้เสร็จแล้ว ดินที่เอาแช่แปลงทดลองกันนะ มันนิ่มแล้วก็ขุดง่ายขุดออกปลูกเลย ตรงนี้ก็ ปลูกแบบอินทรีย์นะ แปลงนี้ แปลงนู้นก็อาจจะอินทรีย์ด้วย อันนี้ชิ้นส่วนกังหัน ซื้อมา ซื้อแบบเป็นเศษเหล็ก <laughs> ปลาอยู่ตามธรรมชาตินะน้ำเต็มพิกัดสูงสุด ปลามันหากินเอง แต่ต้องปิดไม่ให้มันออกนะ มันมีท่อสองท่อใส่ตะแกรงแล้วก็มีฝาปิด ปลามันโตแล้วออกไม่ได้แล้ว นี่กล้วยแตกหน่อ